สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันวันนี้ก็ได้นำรถนะครับ มาเจิมนะครับ กับพระอาจารย์นะครับ บอกถ้าเจิมก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนี่มันชอบออกนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ย มันออกนะครับ มีคนนำมาเจิมนะครับ ก็ออกเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของรถเนี่ยไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวมารอบนี้ถ่ายได้นะครับ รอบนี้ถ่ายได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าทะเบียนรถนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ วันนี้ผมได้มีการลุ้นแล้วนะครับ ลุ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้เฮงๆนะครับเจ้าของรถก็เฮงๆรวยๆนะครับนี่นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับ นี่ เดี๋ยวงวดนี้นะครับ นี่เลย รางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลุ้นนะครับ ผมจะเอานี่อะไรนี่0977นะว่ามันตรงกับเลขสูตรพอดีนะครับไปดูว่า7มันจะมาไหม7มันจะมาหรือเปล่าเพราะตรงกับเลขสูตรพอดีนี่09ก็สวยนะครับ09ก็สวย0977 9779นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้ก็ทางพระอาจารย์ก็ลงพิธีแล้วนะครับลงพิธีแล้ว
สังฆาเยพุทธอัตถิปฏิมาเตสัพเพปฏิกามิลังนะสัพพะเมตังเมเมโกสาเวสโตสุขเมผลทางโดยพุทธาสุวิสุโยพุทธังสุสุมิชิเมสุสัมปันโนโสปิโตมะโตโตมุสาสโกเอโลมหิสุสุโตตตังสุเมหิตเมมิตังสุติสาสุติมาสุโตหิโมอังสุมาราชปาลเทลเทลา เป็นปฏิเมธาตมะลาเปตนะมะเสสะเทลาสุตวันโตสุโมลาสาสุตังสุตเตนะอังสนังเกียงสุตังสุตังสนังสุรโตอาสุติเมมิตสุตตังสุตังสุโตอาสุวามิอังสุมาตังหันตัมโมริสมันตัสสะ อาสานังสุตังอาจาเตเทวะสุสาปันตังสัมปจาติโยมาสัมปจา สัพพะจาระลังกตาวะสโตหิตาปะหะติตะวะโตสัมมินังโตมันสุโตสา ว่าจะเป็นมันจะคิดเตนะตาตังปะเป็นเทเลที่นักอินทรีเหตุที่วริตังที่ตะเลสัพพะปาเลโตโนสเอ เอมหาเกสาตุปะอิเตนะมันโตสุโตสุโตสุมานุภาเวนะปฏิสมาธรรมานุภาเวนะ พุทธสังโฆสังฆานุภาเวนะสังโฆสัพพมานุภาเวภาลิโตสามิ ที่มาสัมภเวติ ต้องเป็นผู้นี้อิติปิโสภะคะวะนะโมตัสสะเวตินะโมตะอะอุอุมะมะโอเคโตตังตังพุทธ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 สาธุตังพุทธตังพุทธตังพุทธเสเกียงเกียงตังสัพพัน สติเอสติติสันติเวนะมะอุปะตุสะ วิภะปิงยะตุสระอันตรายตุทางมะอุปะอุปะติ พมเทวะสัพพยุตโมโหตุกุมาสวะทิปะปะตินันตุหามุหาระโภคติเม มิเตภาหะติพุทธโมนโมทายะวิรัตโยวิรโกนายังวิรหิสาวิรตัสสิวิรโคสาวิรวิเนตสัมมโนนามะ พุทธัสสะสวะโหมสมโมทามิเทหะโอสมโมทามิโอสาสิโม นะโมพุทธายะนะมะพุทธะพุทธัสสะนะโมพุทธายะนะโมพุทธะพุทธะนะโมพุทธายะ นะมะพุทธะพุทธะสะนะสารติอะระหะสัมมาสัมโมพุทธายะ พุทธายุติอะระหะสัมมาสัมโมพุทธายะนะสารติ อะระหะสัมมาสัมโมพุทธายะ
ครับ นี่พระอาจารย์กำลังลงยันนะครับกำลังลงยัน ครับ ตัวเลขนะครับ ก็ผมย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้มันจะออกตัวไหนนะครับ ก็หลายคนนะครับ ก็เวลาเจิมรถเวลาเนี่ยก็ถ้าเกิดถูกช่วง ที่แบบ สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกก็ จังหวะนะครับ ซื้อรถช่วงนี้ ก็นำมาลุ้นกันนะครับสำหรับทะเบียนรถนะครับ ก็นี่เลย0977นะครับ0977ท่านใดชอบนะครับ สวยนะครับ สวยถามว่าผมชอบ9779นะครับ หรือว่า77 97 67เดี๋ยวคุยกันตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ67มันดังนะครับ67มันดังมันอาจจะออก97ก็ได้นะครับ97หรือมันจะเป็น0 097หรือมันจะเป็น99977เลยก็ได้นะครับหรือจะเป็น67เพราะเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกัน เดี๋ยวจัดหนักนะครับงวดนี้จัดหนักนะครับ จัดหนักแน่นอนนะครับ ขอ เต็งๆนะครับ3ตัวเลยนะครับ นี่ สวยๆนะครับ เลขนี้นะครับ งวดนี้ขอ ทุนคืนหน่อยนะครับ เพราะว่าหมดไปเยอะเลยนะครับ หมดไปเยอะนะครับ งวดนี้ขอ <laughs> ตามมาแล้วงวดนี้ก็ขอนี่แหละครับ ตามมานานแล้ว งวดนี้เอาป้ายแดงลุ้นเลย จัดเต็ม เอาเงินดาวคืนซะหน่อยนะครับ ออกนะครับ ส่วนมากเจิมคันไหนก็ออกคันนั้นนะครับ อันนี้ ผมพูดเองนะครับ ผมเป็นคนพูดเองนะครับ แต่ส่วนมากมันก็ออกจริงๆนะครับ ออกจริงๆ ท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ท่านกำลังเจิมอยู่นะครับ ลงยัน
รุ่นลอตเตอรี่
ท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ สำหรับส่วนตัวผมเองก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แนวทางในการลุ้นการเสี่ยงนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เจิมเสร็จแล้วนะครับ ยันนะครับ นี่ ชอบนะครับท่านใดชอบนะครับ
มาโยมนั่งข้างรถ
0977นะครับ ท่านใดชอบนะครับ